สวัสดีครับ อยู่กับแท็กนะครับ 84 ตัว Channel เด้อ วันนี้ก็ได้มาถึงนะครับ เนาะ บักเนาะ บักแก่นท้าวเนาะ บักแก่นท้าวเด้อ ข้ามฟากเนาะ เป็นเรือข้ามฟากเนาะ เราก็ได้มาถึงนะครับ ประมาณทุ่ม 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ประมาณทุ่มครึ่งนะครับ เพราะว่ามาก็มาเจอนี่เลยนะครับ แพนะครับ เขาทำแพใหม่นะครับ เนาะ คนที่ว่ามารอเรือข้ามฟากเนาะ กว่าเขาจะข้ามมาก็คือว่าบางคนก็มาจอดรถรอเนาะ บางคนรอไม่ไหวก็เนาะ ก็มีแพบริการเนาะ <laughs> เปิดใหม่ ได้ข่าวว่าเปิดใหม่เลยนะครับ แพนะครับ แพเปิดใหม่เนาะ เพิ่งทำใหม่เนาะ แพเนาะ ผู้ใดมาถ่าเนาะ เรือข้ามฟากก็สิข้ามมาเนาะ บ่นั้นก็ลงไปนั่งชิวๆก่อนได้เนาะ กะคนกะหลายอยู่เด้คนน่ะ ผู้แสผู้สาวหลายขนาดเนาะ ผู้บ่าวนี่ โธ่ ผู้ใดขับรถน้ำมันเนาะ ขับรถบรรทุก ขับรถหยังนี่ ผู้สาวหลายขนาดเนาะ เต็มอยู่ผู้สาวนะ ผู้สาวอยู่ไอ้นี่นะ หรือแพอยู่เนี่ย จักมาแต่ทางใด หลายขนาด ข้ามไปข้ามมาอยู่นี่แหละ เฮ็ดแบบจั่งใด คล้ายๆคือแบบเนาะ ปานเมืองเปิดเนาะ <laughs> ปานเมืองเปิด โอ้ บ่หลับบ่นอนเว้ย <laughs> เห็นวื่นว่านวื่นว่านอยู่เฮาน่ะ ปาดโธ่ว่ะ ใส่จักหน่อยซะบ่ สิว่าเด้เนาะ รถก็มาเรื่อยๆเนาะ รถเนาะ รถจักรรถหยังเนาะ ตอนนี้เรือข้ามฟากยังอยู่ฝั่งพุ้นอยู่เนาะ ท่ารถอยู่ ก็รถจักรรถหยังก็เขาก็มากันเรื่อยๆ รถใหญ่รถหยังจั่งซี้นะ ต้องได้ท่าเนาะ เพราะว่าบักกะมันเป็น ก็คือว่าแบบบักกะใหญ่เนาะ ก็คือว่าอย่างน้อยก็ต้องมีรถใหญ่สองสามคันเนาะ ฝั่งพุ้นเขาก็จั่งสิข้ามมานะ ฝั่งนี้คือกัน คันบ่ซั้นก็ต้องได้ท่าเนาะ ห่าลางคนเขาฮู้ว่ากว่าสิออก กว่าสิท่าได้เนาะ บ่ซั้นเขาก็เนาะ ไปนั่งเล่นอยู่แพชิวๆอะเนาะ สั่งอาหารสั่งหยังกินกันก่อนได้เนาะ อยู่แพนี่เนาะ อันนี้เฮาปิดเสียงเนาะ ปิดเสียงเพลงไว้ซื่อธรรมดานะ แบบเฮาย้านติดลิขสิทธิ์นะ ก็เลยว่าแบบปิดเสียงเพลงไว้ซะเนี่ย เนี่ย โอ้ คักขนาด เครื่องเสียงเนี่ย ตุ๊บๆ พู้นแหละ <laughs> โอ้ ผู้แสผู้สาวเต็ม <laughs> เต็ม บริการ โอ้โห ย่างไปย่างมาอยู่นี่แหละ ย่างแบบ เพราะว่าเห็นรถมาจอด อิหยังมาจอดจั่งซี้นะ ก็มีผู้แสผู้สาวเนาะ มาชวนแขกลงไปกินเบียร์เนาะ โอ้ บริการดีขนาด กิน ลงไปกินข้าวกินอาหารได้ ไปกินเครื่องดุงเครื่องดื่มเนาะ ฟังเพลงร้องเพลงก็ได้เนาะ เครื่องเสียงนี่บ่ต้องเว้าถึงแล้ว เครื่องเสียงตึบๆขนาด แต่ว่านี่เราปิดเสียงไว้ซื่อเนาะ ธรรมดาเนี่ย ปะโธ่ สนั่นหวั่นไหวล่ะ อยู่แถวนั้นนะ <laughs> บ่ต้องเว้านะ เครื่องเสียงนะแบบ เอ้ย เปิดใส่กันอยู่พอปานนั้นแหล้ว คนนี่ปะโธ่ ห่าลางคนนั่นเนาะ พ่อตู้ห่าลางคนมาจอดอดบ่ไหวก็ โอ้ ไปจักหน่อยก่อนนะเนาะ ผู้สาวชวนไปเด้ เฮ็ดจั่งใดเนาะ นั่งท่ากว่าเนาะ กว่าเรือข้ามฟากสิมาเนาะ กว่าบักเนาะ กว่าเรือข้ามฟากสิมาก็ไปจักหน่อยเนาะ แก้เมื่อยว่าซั่นเด้ <laughs> กันท่าอยู่ประมาณพู้นแหละเนาะ ประมาณครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงพู้นแหละเราน่ะ กว่าเนาะ กว่าเรือข้ามฟากสิข้ามมานะ เพราะว่ามัน ปัญหามันก็คือว่าเราก็บ่รู้เนาะ เพราะว่าอย่างมากไอ้ส่วนหลายน่ะเขาสิจอด พอประมาณช่วง 6 โมงอิหยังซี้นะ เราเห็นน่ะประมาณอยู่แถวไอ้ธนาคารเนาะ เขาก็จอดเนาะ จอดรถนอนอยู่แถวโรงแรมแถวบ้านพักอยู่ฝั่งพู้นเนาะ เพราะว่าเขารู้แน่ว่าคันมันมืดเนาะ ประมาณกาย 6 โมงไปแล้วน่ะ แบบทุ่มหนึ่งจั่งซี้น่ะ แบบเนาะ มันต้องได้ไปท่าเด้ เพราะว่าบ่ว่าตอนใดคือกัน คันบ่มีรถเขาก็ต้องได้ท่านะ ต้องได้ท่ารถก่อน รถใหญ่น่ะประมาณสามสี่ห้าคันพู้นแหละ เขาจั่งสิออกเทื่อหนึ่งเนาะ ก็คือว่าคันผู้ใดขี่รถจักรเนาะ ก็สิมีแบบขี่รถจักรหรือขี่รถมอไซค์ไปเนาะ ก็เนาะ บางคนขี่รถมอไซค์ไปเนาะ ก็จะมีเรือเล็กเนาะ ถ้ารีบก็ไปก่อนเนาะ ก็คือว่าเหมาลำเลย <laughs> ก็คือแล้วแต่จะตกลงกันเอาเนาะ ก็คือก็จะมีเรือเล็กมารับเนาะ แบบข้ามไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเร็วหน่อย ถ้าเกิดเรือลำใหญ่ก็ต้องรอให้ข้ามมาจากฝั่งนู้นก่อน แล้วก็ถ้าเกิดจะข้ามก็คือว่าต้องเหมาลำเลย ราคาเท่าไหร่ก็ตกลงกันเอาเนาะ ก็คือว่าแล้วแต่ความชอบ ถ้าไม่ชอบเสียตังค์เยอะก็ต้องรอเนาะ รอ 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 เพราะว่าบางคนมานี่ก็เห็นว่าเต็มร้านเลยครับ จอดลงไปกินเบียร์ ไปกินข้าวกินอาหารกินหยังก่อนเนาะ สั่งกินก่อนเนาะ ท่าเนาะ กว่าเนาะ กว่าเรือข้ามฟากสิข้ามมาเนาะ กว่าสิข้ามมา กว่าสิข้ามไปอีกก็พอดีละกินข้าวกินหยังอิ่มดี ห่าลางคนก็พู้นแหล้ว โอ้ <laughs> บ่ยอมเลิกลาแหล้ว <laughs> ใส่ฮอดพู้นแหล้วเนาะ เที่ยงคืน ตี 1 ตี 2 ตี 3 พู้นแหล้ว ผู้ใดมาเที่ยวมาเล่นมาก็เป็นตาแวะอยู่แหล้วเนาะ ชิวๆก่อนขั้นแรกเนาะ กว่าเรือข้ามฟากสิมาเนาะ ก็ โอ้ กินข้าวกินน้ำอิ่มพอดี ดีบ่ดีกินข้าวกินน้ำอิ่มบ่ทันได้มาอยู่เรือน่ะ เพราะว่ายามมื้อคืนส่วนหลายน่ะเขาบ่ค่อยนิยมเนาะ เพราะรู้ ส่วนหลายน่ะคันเป็นมื้อธรรมดามื้อหยังแหน่ คันบ่มีเทศกาลบ่หยังแหน่เนาะ บ่ต้องเว้าเลย บ่ต้องว่าเลยนะ ต้องได้เหมาอย่างเดียว เหมาลำอย่างเดียว ผู้ใดฟ้าวก็คือว่าก็มีเรือน้อยเนาะ มีเรือน้อย มีเรือที่ว่าแบบเหมา เขาก็บริการเนาะ ก็มีผู้ใดเป็นรถใหญ่รถหยังก็คือว่าต้องท่าบัก คันว่าฟ้าวก็ต้องเหมาข้ามเลยเนาะ อยู่ที่ราคาก็อยู่ที่ตกลงกันเอา นี่แหละคนก็ โอ้ แล้ว <laughs> เต็มฮ้านแล้ว จักผู้แสบผู้สาวเนาะ หลายขนาด ผู้ใดห่าลางคนขี่รถจักรมาก็ยังเนาะ ขี่รถมอไซค์มาก็ผู้สาวมาชวนก็ไปเนาะ ไปนั่งก่อน แก้เมื่อยก่อนว่าซั่นเดะ ก็ม่วนไปอีกอย่างหนึ่งอะเนาะ เป็นแบบ อยู่หั้นมันเงียบเลยอะนะ เพราะว่าอยู่ตรงบักอะนะ อันเราก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะว่า บ่เคยมาจักเทื่อ ซั้นเดะว่า เห็นแต่หมู่เว้าว่ามี เขามีบักข้ามเด้ว่าซั่นเดะ อยู่ข้ามไปแก่นท้าวต้องข้ามบักเด้ว่าซั่น เอ้า เราก็มาฮอดแล้วจั่งนึกพ้อซั้นเดะความหมายนะ โอ้ ว่า มันแม่นบ่ ปานดึกปานนี้แล้วมันสิมีคนข้ามอยู่หวา แต่ว่านี่นะ รถเขาเรือบักมาแล้วเนาะ บักข้ามมาแล้วเนาะ อันนี้เนาะ ก็มีรถใหญ่อยู่สองคันเนาะ รถใหญ่ อย่างขี้ร้ายก็ต้องสองคันขึ้น เขาจั่งสินั่นเนาะ รถใหญ่เนาะ คันเป็นรถจักรก็พู้นแหล้ว หลายคันเติบ คันผู้ใดฟ้าวก็เหมาลำเป็นเรือเล็กก็มีเนาะ เป็นเรือเล็กข้ามฟากก็มี แล้วแต่ผู้ใดมักจั่งใดสะดวก คันผู้ใดบ่อยากเสียเงินก็ต้องท่า ไปนั่งกินอาหาร สั่งอาหารท่าเนาะ ก็ประมาณนั้นเนาะ รถก็ลงไปแล้ว บรรยากาศก็ตึบๆขนาดเลยแหละ เครื่องเสียงนะ แต่ว่าเราปิดเสียงเพลงไว้ซื่อเนาะ ปิดเสียงเพลงไว้ เดี๋ยว เพราะว่าเดี๋ยวมันสิลงบ่ได้เนาะ เพราะว่าแบบติดลิขสิทธิ์เขาอีกแหละ เพราะว่าเขาฉลองแพใหม่พร้อมแหละ เขาใส่กัน โอ้ย บ่ได้ว่าแหละ เปิด <laughs> ลองอยู่เพราะว่านั่นแหล้ว ແລ້ວແບບປະມານວ່າແບບເນາະ ຄົນກາຍໄປກາຍມາຢູ່ນີ້ເຂົາກໍຂ້າມ ມື້ນີ້ມັນເປັນມື້ແບບ ກໍພໍໄຄແດ່ຢູ່ ເພາະວ່າແບບຫ່າລາງຄົນກໍຂ້າມມາແຕ່ຝັ່ງພຸ້ນແດ່ ມາແບບ ມາສະຫຼອງແພໃໝ່ <laughs> ມາສະຫຼອງແພໃໝ່ເນາະ. ຄົນຢູ່ໃກ້ໆແຖວນີ້ເຂົາກໍມາ ຄົນຮູ້ຈັກກັນເຂົາກໍມາສະຫຼອງແພໃໝ່ວ່າຊັ້ນເດ ເຄື່ອງສຽງອີ່ຫຍັງ ເພາະວ່າຫ່າລາງคนนี่แบบเนาะ มาจอดຖ້າບັກ ຖ້າໄອ້ທ່າເຮືອເນາະ ຂ້າມຟາກເນາະ ກວ່າຊິມາເນາະ ມັນກໍ ໂອ້ ຫາໂດນເນາະ ຫ່າລາງເທື່ອນະ ມັນ ເພາະວ່າຕອນກາງຄືນນີ້ຈັ່ງໃດກໍຕ້ອງໂດນ ຕ້ອງໄດ້ຖ້າ ນອກຈາກວ່າຟ້າວ ກໍຄືວ່າມີແຕ່ວ່າເໝົາຂ້າມຢ່າງດຽວເລີຍ ປະມານນັ້ນເນາະ. ນີ້ແຫຼະບັນຍາກາດກະເນາະ ປະມານນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ກະຢູ່ປະມານ 8 ໂມງແລ້ວເດ້ນີ້ 8 ໂມງເນາະ ກໍຄັນເປັນເອີ້ນແບບເນາະ ພາສາໄທກໍຊິປະມານ 2 ທຸ່ມເນາະ 2 ທຸ່ມນີ້ 2 ທຸ່ມເຄິ່ງແລ້ວເດ້ເນາະ. ຈົນມາຖ້າກໍປະມານທຸ່ມເນາະ ທຸ່ມເຄິ່ງເນາະ ທຸ່ມໜຶ່ງ ທຸ່ມເຄິ່ງເນາະ ປະມານນີ້ 7 ນາລິກາ 7 ໂມງເຄິ່ງເນາະ. ອັນນີ້ 8 ໂມງ 8 ໂມງເຄິ່ງແລ້ວເນາະ. ເພາະວ່າເຮົາກໍນີ້ ຖ້າເຮືອເນາະ ຖ້າໄອ້ລົດເນາະ ລົດ ໂອເຄເນາະ ຜູ້ໃດມັກຄລິບນີ້ເນາະ ກໍຝາກກົດຕິດຕາມໃຫ້ນຳແດ່ເນາະ ກົດ Subscribe ເນາະ ກົດກະດິ່ງເນາະ ຊິໄດ້ບໍ່ພາດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ກະຊິປະມານນີ້ເນາະ. ໂອເຄ ດຽວເຈີກັນຄລິບໜ້າເນາະ. ຂໍຂອບໃຈເນາະ ຄົນທີ່ກົດຕິດຕາມເນາະ. ໂອເຄ ສຳບາຍດີ ເຈີກັນຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍ.